สิบบน สูตรหนึ่ง แอดพารวย เป็นสูตรเก่านะครับ เมื่อที่แล้วก็เข้าอยู่ ที่อาจารย์ตัดสินใจเลือกให้ เข้าทั้งสิบทั้งหน่วย งวดนี้อย่าชะล่าใจ ว่า มันจะเดินต่อ อีก หรือไม่นะ เพราะฉะนั้นใช้ วิจารณญาณให้มันดีๆหน่อยครับ ทางที่ดีก็จับ สองตัวมาตัว สักสองคู่แล้วก็กลับตัวมันจะง่ายกว่า ถ้าปักหลักผิดนี่มันจะพาลงเหวไปเลยนะครับ เข้าใจตามนี้ด้วย ถ้าไม่ให้ ก็บ่น ถ้าให้หลักไปไม่ให้ตัวย่อยก็บ่น เพราะฉะนั้นใครจะบ่น ใครจะ น่ารำคาญยังไงก็ช่างมัน นะคนที่รอดูอยู่ ก็ เอาพลาสเตอร์ปิดปากหมดแล้วมือก็มัดให้หมดแล้วดูอย่างเดียว ก็ให้ดูอย่างเดียวทำตาปริบๆไปนะครับ ไม่มีน้ำใจคอมเมนต์ไม่มีน้ำใจจะแชร์ ก็กดแชร์ ครับ แต่ถ้ามีน้ำใจก็กดแชร์กดติดตามไปเลยนะครับ จะได้ถูกหวยกัน ใจมาใจไป หมายถึงว่าใจถึงใจ มาดูย้อนหลังกันก่อนนะครับ ใครไม่ดูก็ไปซะใครที่ดูก็ดูต่อไป จะมาหรือไม่ ระวังไว้ด้วยนะครับถ้าไม่ให้เดี๋ยวก็บ่นอีกว่า ไม่มีน้ำใจอีก อาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอีกหรือไม่แต่ดูๆแล้วนะ ก็ ให้แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะฟังบทวิเคราะห์ด้วยนะครับอย่าเอาแต่เหมาอย่างเดียว YouTube พักหลังนี่ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับมีแต่คนบ่นนะ ผู้ชมนี่หาย ผู้ติดตามก็น้อยต้องใจ หนีไปแพลตฟอร์มอื่นกันเกือบหมดแล้ว วันที่หนึ่งสองสี่ห้าเก้าหนึ่งออกหนึ่งเจ็ด มาหนึ่ง วันที่สองหกแปดเก้าสามห้า ออกห้าสอง มาห้านะครับ มาห้านะ เดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้เอานะดูเลขท้ายเอานะอาจารย์ขี้เกียจจิ้มละ จิ้มแล้วแผงรายงานมันจะขึ้นมารางวัลนะ วันที่สาม แปดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ออกเจ็ดสาม มาเจ็ด อ่าอย่างนี้ดีกว่านะ วันที่สี่ศูนย์สองสามเจ็ดเก้า ออกศูนย์เจ็ด มาศูนย์ งวดที่ห้า หนึ่งสามสี่แปดศูนย์ออกศูนย์หก มาศูนย์นะ นี่ ศูนย์หก งวดที่หกสี่หกเจ็ดหนึ่งสาม ออกหนึ่งเก้ามาหนึ่ง งวดที่เจ็ด ศูนย์สองสามเจ็ดเก้า ออกศูนย์สาม มาศูนย์ มาครบด้วย งวดที่แปดศูนย์สองสามเจ็ดเก้า ออกเจ็ดสอง มาเจ็ด งวดที่เก้าสี่หกเจ็ดหนึ่งสาม ออก เจ็ดสอง มาเจ็ด งวดที่สิบหนึ่งสามสี่แปดศูนย์ ออกศูนย์ห้า ได้กันไปแล้วทั้งหมดเจ็ดสูตร ชอบตัวไหน ไม่ชอบตัวไหน จับเรียงกันได้นะครับ ให้หลักสิบ ไปแล้ว หลักสิบจะเข้าหรือไม่เข้า อาจารย์ดูแล้วก็ ให้แก่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่รู้มันไม่แน่อาจจะมาอีกก็ได้ก็จะไปรู้เพราะว่า อาจารย์ไม่ได้เป็นคนไปจับลูกบอลเองนะครับ ออกสามศูนย์มาสาม งวดที่สิบสอง แปดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด ออกห้าสาม มาห้านะ งวดที่สิบสาม หกแปดเก้าสามห้านะ ออกแปดสองมาแปด เลขคู่ สิบสี่ เจ็ดเก้าศูนย์สี่หก ออกเจ็ดแปด เจ็ดมาบ่อยเว้ย งวดที่สิบห้า สี่หกเจ็ดหนึ่งสาม ออกหนึ่งสองมาหนึ่ง สิบหก ศูนย์สองสามเจ็ดเก้า ออกสองศูนย์สองนะ มาศูนย์ สิบเจ็ด สี่หกเจ็ดหนึ่งสาม หลักสิบบน ออกสี่สี่หก มาสี่ สี่ สิบแปดสองสี่ห้าเก้าหนึ่ง ออกห้าหนึ่ง มาห้า มาห้านะสิบเก้า สองสี่ห้าเก้าหนึ่ง ออกเก้าศูนย์ มา เก้า วันที่ยี่สิบสองสี่ห้าเก้าหนึ่ง ออกเก้าเจ็ด น่า ยี่สิบเอ็ดหกแปดเก้าสามห้า ออกห้าเจ็ด มาเจ็ดอีกแล้ว ยี่สิบสอง หนึ่งสามสี่แปดศูนย์ ออกสี่สี่ ยี่สิบสามแปดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด มันมาจริงๆออกเจ็ดเก้า ยี่สิบสี่ ห้าเจ็ดแปดสองสี่ มัน จะมาต่อหรือไม่ มันมาตั้งยี่สิบสามแล้วจะมาอีกหรือไม่ อ่าคิดดูให้ดีนะครับจะเอาไปใช้งวดที่แล้วมันก็เข้า งวดนี้ มันจะเข้า หรือมันไม่เข้า ระวังนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ให้จับ สองตัวมาตัว จับ แล้วก็กลับตัว มันก็ได้อยู่แล้วถ้ามันถูกนะ ถ้าจับเลขเด่นสองตัวมาตัวถูก ไม่จำเป็นต้องเอาทุกสูตร ใช้เซนส์ใช้จิตวิญญาณ ใช้ ความรู้สึกที่ชอบสูตรตัวเองที่มี หรือไปท่องยุทธภพ ห้าสิบช่องได้เลข เต็มกะละมังมาแล้ว สิบบน งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ด ห้าเจ็ดแปดสองสี่ วัดดวงกันไปนะครับ โอเค กดติดตามไว้เลยนะครับไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆจะได้รวย